เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคุณกล้วยขาใหญ่กันอีกแล้วนะครับ ได้นัดดูเอลหน้าปากซอย ทำไมท่ารอบนี้มันเปลี่ยนไปอีกแล้ววะ <laughs> ท่านี้มันยังไม่ซึมซับในเนื้อใช่ไหม <laughs> โอเค ซึ่งนัดดูเอลหน้าปากซอยในรอบนี้เนี่ยเป็นการเห็นพ้องต้องกันของทั้งสองฝ่าย ซึ่งจับมือกันจะมา duel ในวันนี้นะฮะแขกรับเชิญของเราเนี่ยก็คือจูเซีย VTuber นั่นเองนะครับผม ซึ่งจุดเริ่มต้นในการ duel ของเราทั้งคู่ในวันนี้เนี่ยเกิดจากการที่ได้ไปเล่นกับจันหมีมาจูเซียไปเล่นทอยเหรียญมาใช่ปะผมไปเล่นทอยเต๋ามา แล้วทีนี้เนี่ยก็มีคอมเมนต์ในรอบที่แล้วที่ผมลงคลิปตอนเล่นกับจันหมีไป ก็มีคนเสนอไอเดียที่น่าสนใจว่าอยากเห็นคุณกล้วยกับจูเซียเล่นกันแบบว่าจูเซียเล่น deck ทอยเหรียญคุณกล้วยเล่น deck ทอยเต๋าอะไรเงี้ยแล้วมาเจอกันน่าสนใจใช้ได้ดิแต่วันนี้ผมขอปรับนิดนึงนะครับผมเราได้ไปคุยกับจูเซียมาแล้ว วันนี้เราจะเล่นกันในธีมของทอยเหรียญและทอยเต๋า NR วันนี้มีแต่ N กับ R ครับ แล้วก็ทั้งสองฝ่ายใช้ deck ที่เกี่ยวข้องกับการทอยเหรียญและทอยเต๋าเท่านั้นนะครับผม Holy shit ซึ่งในการ duel นี้เนี่ยเราน่าจะเล่นกัน 2 ตาเหมือนเดิม แล้วก็ deck ของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> แน่นอนว่าเจอ VTuber เนี่ยคุณกล้วยไม่เคยออมมืออยู่แล้วนะครับผมได้จัด deck มาแล้ว 2 deck ด้วยกันนะครับเผื่อ 2 แมตช์ด้วยกันนะครับ รสชาติจะได้แบบเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อย <laughs> ซึ่ง deck แรกเนี่ยขอไม่อธิบายเยอะแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมว่าช่องเราไม่น่าใช่ช่องสำหรับอธิบาย deck เท่าไหร่ หลักๆแล้วเนี่ยผมมองว่า monster ที่มีเอฟเฟกต์ทอยเหรียญเนี่ยมันดูเก่งกว่าตัวมีเอฟเฟกต์ทอยเต๋านะครับ ace ในรอบนี้ของเราเนี่ยใบนี้นะครับซาสึเกะซามูไรนะครับถ้าใบนี้เนี่ย battle กับ monster ตัวไหนนะครับสามารถทอยเหรียญหัวก้อยได้นะครับถ้าเลือกหน้าที่จะออกของเหรียญถูกเนี่ยให้ทำลาย monster ตัวนั้นทิ้งไปเลยนะครับผม ace การ์ดสุดๆนะครับแล้วก็จะมีการ์ดที่คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่จาก deck ทอยเต๋าใช่ไหมครับ แล้วก็ second coin toss นะครับ มันคือโอกาสครั้งที่ 2 ในการทอยเหรียญนะครับ เราสามารถ re การทอยเหรียญได้ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เป็นเวทต่อเนื่องด้วย ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ได้ต้องอธิบายละครับ เพราะว่ามันเป็นการที่ใส่มาเพื่อให้เราแบบว่ามีการเล่นที่สมบูรณ์สมดุลแล้วก็มีคอนเทนต์ในการเล่นเพิ่มนะครับ แค่นั้นแหละ deck ที่ 2 เนี่ย ผมจะใส่ตัวนี้เพิ่มเข้ามาเป็น Twin Barrel Dragon นะครับ target 1การ์ดบน field แล้วก็ทอย 2 เหรียญนะครับ ถ้าออก 2 หัวเราก็ทำลายการ์ดใบนั้น บึ้มการ์ดใบนั้นได้เลย เพิ่มการ์ดแนวเน้นทำลายมา แล้วก็จะเพิ่มเป็นนี่ครับการ์ดของ Valant นะครับ Valant เนี่ยเป็น Scale Pendulum นะ ใบนี้เนี่ยถ้าแปะที่ Scale Pendulum เนี่ยสามารถ special ออกมาจาก Scale Pendulum ได้นะครับผม และพอ special ออกมาเนี่ยเลือก monster 1ตัว ทอยเหรียญออกหัว negate effect ของ monster ตัวนั้น ถ้าออกก้อยลดพลังโจมตีของ monster ตัวนั้นครึ่งหนึ่งนะครับ นี่อะไรเงี้ยถือว่าเป็นการ์ดที่ดูน่าสนใจเลยนะครับ deck ที่ 2 นี้ต้องบอกว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างเน้นไปทางการทำลายล้างเลยล่ะ ผมว่าการ์ดที่เป็นทอยเต๋าเนี่ยพวกการ์ดที่ไม่ค่อยมีผลเสียเนี่ยมันแบบพอเล่นได้อยู่ไงก็เลยเอามาเป็นการ์ด support แต่ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นแบบไปทางทอยเหรียญซะมากกว่าแล้วเพราะว่าคราวที่แล้วเราไม่เล่นทอยเหรียญไงขอเล่นหน่อยแล้วกันนะคราวนี้ทอยเหรียญอะสอง deck หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมหวังว่าจะไม่ยาวเกินไปนะครับผมบอกได้เลยว่าจูเซียเจอผมแน่ <laughs> เอ๊ะเราจะมาทะเลาะกันทำไมวะเอาเป็นว่า <laughs> นี่เป็นบทบาทของเราในการเล่น duel นะครับผมเราต้องเต็มที่อยู่แล้วถูกป่ะแต่ก่อนไปเชิญพบกับสปอนเซอร์ของเรานะครับผมป่ะ Level Up สินค้าการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์หาซื้อได้ง่ายๆพร้อมบริการสอนเล่นหลังการขายได้ที่ Level Up โคราชเล่นเกมการ์ดให้สนุกและมา Level Up ไปพร้อมกัน คำเตือน duel match นี้เนี่ยเป็น duel match ที่ 2 ถ้าเป็นไปได้เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมอย่าลืมไปชมแมตช์ที่ 1 ที่ช่องของจูเซียก่อนนะครับผม แต่ถ้าไปดูมาแล้วก็ไปกันเลย โอเคตอนนี้เรามาอยู่กันกับแมตช์ที่ 2 แล้วนะครับผมแมตช์แรกใครที่ยังไม่ได้ดูนี่คือแบบผมบอกเลยพลาดมากๆคุณกล้วยนี่คือแบบว่าตึงตึงจัดจัดขี้โม้จัดจัด
โอ้เหิมเกินมาก
พวกคุณคงเคยจะเห็นในไลฟ์แล้วใช่ป่ะว่าผมแบบเล่น10โต๊ะผมทอยได้หัว9โต๊ะอะ
โอ้แต่แบบตอนสู้กับจานหมีอ่ะกล้วยเกลือมากเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่ก็จานหมีไม่ยอมท้ามาเล่นทอยเหรียญไงถ้าจะเล่นทอยเหรียญนี่คือจานหมีไม่มีนะได้เกิดนะคลิปนั้นอะ
อ๋อ ตูดรอบหน้าต้องทาแล้วปะ
โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันต่อเลยแล้วกันวันนี้เรามี2 deck ใช่ป่ะ deck แรกใช้ไปตอนแมตช์แรกแล้วนี่เป็น deck ที่2แล้ว
ใช่
เริ่มกันเลยดีกว่า
เฮ้ยดวงก็แบบแค่ตาแรกเปล่าแบบตาสองไม่นับอะไรเงี้ย
คีโมเหรอคีโมแค่ตาแรกเหรอเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
เจอผมไปหลังมั่ง
เรียบร้อยคลิปมันจะสั้นเอานะ
ไม่ใช่หรอก
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้อุ้ย ace card ผมขึ้นนะตาเนี้ยแต่ ace card ผมขึ้นนะตาเมื่อกี้ ace card ยังไม่ขึ้นมาเลยนะ
เฮ้ย โอ้โหตาเมื่อกี้แบบต่อให้ใช่ไหม
ตามเมื่อกี้ต่อให้ คว่ำหนึ่ง <laughs> หมอบหนึ่งต้องใช้กลยุทธ์นี้แล้วก็จบ
เอ้ย
turn นี่เป็นไง
อันนี้บอดอันนี้บอดอันนี้มือบอดแล้วไงแบบความขนาดนี้
<laughs> เฮ้ย ace card ผมขึ้นนะเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนถ้าไม่ตายก็ใช้กันตอนหลังเสมอ
อ่างั้นผมแบบลงมิจัดบ้างผมว่ามีมิจัด้อ่ะ
โอ เปิดก่อนเลยแล้วกันนี่เลยผมมี head judging ไง
เอ้ยเฮดจัดจริงอ่ะ
ผมมี head judging ไงหัวเปล่า
เอ้
ยังก่อนนะยังก่อนนะยังก่อนนะ
ย อ่าแล้วผมตีหน่อยผมตีหน่อย
ตีแล้วไปดี
อะไรอ่ะโอ้โห อ่ะงั้นผมบูทหน่อย
โอ้ยบูนะ โอ้แล้วสองวันดี
เฮ้ยบ้า
เท่าตัวนะ
อ่ะผมบูทอีกใบ
โอ้แล้วมีสอง โอ้ย
ที่เดี๋ยวผมจะเกลือแต่ของผมเยอะนี่แน่
โอ้โห โอ้โหอันนี้ เอาตึงๆตั้งแต่ตาแรกเลยแล้วแย่แล้วอะ
เออ
กะเอาตาย ดรอเลยอุ้ย เอาไงดีนะเมื่อกี้ตาก่อนหน้านี้จูเซียเคยให้ผมจั่วผมก็ให้จูเซียจั่วบ้างนี่ไปเลย
อุ้ยสวยงาม อ้าว
อ่ะ <laughs> ไม่ได้เล่นอ่ะ เรียบร้อย สงสัยผมต้องใช้ ace card แล้วว่ะ
เฮ้ย
ออกมาเลย
เอสกาเหรอ
ซาสึเกะซามูไร
เฮ้ยซาสึเกะซามูไร
ซาสึเกะซามูไรโจมตีและใช้ความสามารถ ทอยเหรียญถ้าทอยถูกแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นได้เลยยังไงล่ะเอาก้อยไป เรียบร้อย
ว้า
<laughs> ทำไมกูไม่กดหัว เย่แล้วอ่ะตานี้เย่แล้ว
ผมว่าแปลกๆแล้วอ่ะ
เหี้ยว่าไม่ได้
ผมบอกแล้วคุณแบบคุณกล้วยผมเกินไป ผมบอกเลยว่าคลิปคุณก็สั้นเหมือนกันสั้นเหมือนกัน
สองตัวเลย จันกัวอะไรครับเนี่ยอย่างก่อน
เอ้ยคลิปสั้นคู่เลย
ขอ จั่วก่อนอุ้ย ไม่ค่อยมีอะไรใช้ประโยชน์ได้เลยอะใช้อีกรอบอะ <laughs> ขอใจหน่อยดิขอใจหน่อย
อุ้ยโดนอีกแล้วเนี่ยโดนอีกแล้วเนี่ย
ขอใจหน่อยดิ
อ่า
เอ้ยไม่โดนแล้วไม่โดนแล้วมา
ได้
ตึงๆมาเรียบร้อยตึงจริง
นี่ไงผมบอกแล้วคุณใช้ดวงกับช่องผมมันหมดแล้ว
เอานี่ไปเอาเฮดจัดจิ้งไปอย่าเพิ่งก่อนยังก่อนนะยังก่อนยังก่อนอย่าเพิ่งก่อน
เอ้ยอะไรครับเนี่ย งั้นผมทอยก้อยอ่า
แล้วลอยถูกด้วยไม่เนเกตแล้วก็จั่ว2ไปเหมือนเดิมแล้วการ์ดกูหาย
อย่างเงี้ยแล้วไงแบบผมบอกเลยคลิปคุณกล้วยแบบ5 นาทีจบอ่ะ
ตานี้มันเศร้าสุดๆเลยว่ะ ไป Twin Barrel Dragon ต้องจัดการไอ้นี่ก่อนเลยมิซูจัด ไปครับ
เฮ้ย
โบไม่ได้อีก
ผมว่าแบบจริงๆแล้วการที่คลิปเราสั้นเพราะว่าเราไม่ได้บัฟใส่กันเหมือนตอนแบบตีกับจันหมีเลย
<laughs> ไม่ได้เราไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวหรอกกันนะตีไปนี่เลย
เราไม่แค้นเราไม่แค้นเราแบบอะไรนะใต้โต๊ะกันแบ่งคนครึ่งล้มมวยจันหมี
เป็นปัญหามากกว่า แบ่งกูละครึ่งไง 1,000 Robux นะ <laughs> จบ turn เลย เย่แล้ววะถ้าไม่มีอะไรพลิกสถานการณ์ตอนนี้แล้วก็เราต้องนิ่มสุดๆแน่ๆเลย
แบบนิ่มเป็นกล้วยเลยผมบอกว่ากล้วยบดเลยนี่
โอ้โห เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรตาผม
อันนี้ผมให้บ้างผมให้บ้าง
ได้นะ โอเคขอบ้าง <laughs> ให้หลอกนี่หว่า
อ่าเรียบร้อย
ให้ความหวังแล้วก็จากโอ้โห
ตานี้ ตานี้มันเป็นตาของผมไงนี่
อย่างแน่น อย่างแน่นเลยเรียบร้อย โอ้ย
เกมอาจเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับอี
ขอละตอนมันใบนี้มันจะเปลี่ยนตอน end phase แล้วผมขออย่าทอยให้ได้6ก็พอถ้าทอยได้6แล้วก็มันจะคอนเทนต์มากๆอย่าทอยให้ได้6นะ
จริง
เอ้ยเกือบโอ้ยเกือบไป
ยังก่อนยังก่อน
ยังก่อน draw อุ้ย เอาเป็นว่าป่ะซาสึเกะ <laughs> เอ็ดการ์ดใบที่2
เอ้ยคิดอะไรไม่ออกซาสึเกะแล้วก่อน
ใช่คิดอะไรไม่ออกซาเกะว่ะแล้วก็ตีไปที่มิดจัดก่อนเลย
เปิดเลยแฟรี่บ็อก
เอ้ยมี Fairy Box เลย
นี่แน่ บอกเลยแบบเจ็บปวดแน่อ้าว
ทอยถูกพลังศูนย์ ไม่ได้ไงไม่ได้ไงยังก่อนนะยังก่อนนี่ยังไม่นิ่มนะ เฮ้ยจูเกมอาจเปลี่ยนเล็กน้อยนะจังหวะนี้
ยังเกมยังไม่เปลี่ยนเกมไม่เปลี่ยน
เกมอาจเปลี่ยนเล็กน้อยนะหัวเหรอ
กินโอ้แย่ละ
เกมอาจเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ <laughs> ขอทอยบ้างเอาหัวบ้าง แล้วหัวจริงอุ้ยแต่ไลท์ไม่ลดอ่ะเสียดายโรไลท์ไม่ลดโถ่เอ้ย
เอ้ยแต่ damage ไม่เข้า
เอาละดวงมันเริ่มกลับมาทางผมแล้วจังหวะนี้หมอบการ์ดหนึ่งใบแล้วก็จบ turn เลยส่งกลับไป
ยังก่อนดวงเดืองอะไรไม่มีจริงหรอก
ระวังมันไประเบิดฝั่งนั้นนะไอ้การ์ดไปเนี่ยระวังนะเหลืออีก2 เคาน์เตอร์เองนะ
ก็แบบทอยหนึ่งไงทอยหนึ่งไง
ทอยโอ้โห
นี่ทอยหนึ่งทอยหนึ่ง
かわいそうだがこれで吹っ飛ばす。第一の爆弾スイッチオン。
โอ้ตาย
นี่ไงสิเรียบร้อย 2,000 อ้าว
แย่แล้วอ่ะอาการไม่ดีแล้วอ่ะ
<laughs>
เริ่มจะไม่ดีแล้ว
เอาละ ถ้าผมชนะนี่ผมได้ 1,000 Robux จากจานหมีอีกนะ
เอ้ยอะไรครับเนี่ยผมไม่ยอมไม่ยอมหมดเลย
โอ้ย เอาไปไหนไปไหน
ผมยิงเลยใบหลังอ่ะ
เอ้ยเอาไปหลังดีเอาไปหลังดีไม่เอาดีเอาเลยเอาเลยมา โอ้แล้วได้6เรียบร้อย
โอ้ฮาเกิน ไม่เป็นไรผมตี
เกมอาจเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ผมเปิดเลยผมมีเหมือนกันนี่ Fairy Box
อุ้ยบ้านะ
ถ้าผมทอยถูกแล้วก็ใบนั้นมันจะนิ่มเลยนะนี่เลยนิ่มซะ นิ่มเรียบร้อย
เฮ้ย
นิ่มเรียบร้อยจังหวะนี้เอาหัวคู่ไป ไลท์ไม่ลดแต่ก็โดนทำลายไปไง
เอ้ย damage ไม่เข้า
แต่ผมเริ่มกลับมาทอยตึงเลยผมเริ่มคาดหวังกับดวงของตัวเองได้อีกครั้ง
แต่เราคุณแน่ใจเหรอว่าคุณแบบจะจ่าย life แบบนั้นอ่ะ
ไหวชิว ไหวชิวแค่500เอง <laughs> อยู่ได้แค่2ตาตานี้ผมขอแปะ Scale Pendulum ก่อน นี่เลย
เอ้ย Scale Pendulum เขามาแล้ว
แล้วผมขอใช้ความสามารถของ Valence เมื่อโดนแปะ Scale Pendulum กระโดดขึ้นมาใน main monster zone ได้ข้างหน้า นี่ อย่างเงี้ยแค่นี้เราก็มีมอน2ตัวแล้ว เก่งๆสุดๆ
เอ้ยเอ็กซีดอ
ไม่ XC <laughs> มีแต่ว่าไม่ก่อนยังก่อน เรา2ตัวตีดีกว่าดีตีไป1ไป
อ้าวผมทอยแพ้หัวบ้างหัวบ้าง อ่า
โอ
ไม่เข้าไม่เข้า
้ นิ่มนิ่มเรียบร้อยนิ่ม ไม่เป็นไรยังมีอีกตัวมา
ตัวนี้ก้อยตัวนี้ก้อย
ก้อยเหรออ้าวโดนเลย
อ้าว
เอาล่ะจูก่อนไป ขอหมอบการ์ด เซตการ์ด1ใบก่อนนะแล้วก็จบ turn
แย่แล้วอ่ะเขาเหิมเกิมแล้วอ่ะ
แน่นอนความเป็นดวงของเราดวงคนดีคนดีมักดวงแข็งเสมอ
โอ้ย อ่ะงั้นนี่ Couple of Eight บ้าง
ไหน มา
อ๋อ
แล้วตอนนี้ผมได้ไง
เรียบร้อย
<laughs> ขอจั่วแล้วนะ น่าสนใจ
อืมอาการไม่ค่อยจะดีอะเนี่ย
อากาศไม่ค่อยจะดีดรอเลยเอ้ย ผมว่าผมมาว่ะจูตานี้ ผมว่าผมมาจริงๆว่ะ
เฮ้ยมาอะไรอ่ะ
Ace card อีกใบหนึ่งของผมขึ้นแล้วยังไงล่ะ
เอสการ์ดอะไร
ขออัญเชิญ Arcana Force
เอ้ ย
Arcana Force The Magician หัวมาแล้วก้อย โอเคจบละมันไม่ใช่ ace card ละมันเป็นการ์ดขยะละ
ค่อนข้างมีน
เฮ้ยแต่ถ้ามันได้หัวนะทุกครั้งที่ผมใช้เวทนะพลังโจมตีมันจะคูณ2เลยนะ
แต่ว่าไม่มีไง อดแล้ว
แต่มันไม่มีไงแต่พอออกก้อยเลยทุกครั้งที่ใช้การ์ดเวทจูก็จะเพิ่ม life point 500เพราะงั้นผมจะไม่ทำแบบนั้นหรอกนะ
เออผมได้ไลฟ์ฟรี
ไม่ผมจะ negate ความสามารถของ monster มอนตัวเองนี่เลยหัวไปอ้าวนี่ไงเรียบร้อย
อ้าว
negate เรียบร้อยแล้ว <laughs> เอาเลยนะจู ขอจั่วอีก2ได้ปะ
อะไรอ่ะ
ขอจั่วอีก2ได้ปะ
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
<laughs> มา เรียบร้อย
ชิบหายแล้วแย่ว่ะเมื่อกี้ผมลืมเปิด chain ว่ะผมจะยิงไฟดาร์ทจากคุณแล้วหน่อยตอนนี้ผมยิงไม่ได้ละผมโดนมันไม่ชกว่ะ
เอ้ยแต่จูถ้าจูปล่อยผมผ่านไปอีก2เดือนผมก็ตายเองแล้วนะไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ยังยังยังก่อนยังก่อน
ไม่เป็นไรหรอกมั้งตีเลย อุ้ยมีความเสี่ยงที่จะนิ่ม
ก้อยก้อยก้อยอ้าว
มีความเสี่ยง ไม่นิ่ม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 นะ3,400อุ้ยถ้าตีเข้าหมดนี่คือจูเหลือ100 เดียวนะ <laughs> จูเหลือ100 เดียวนะ
เอ้ยอันนี้หัวอันนี้หัว
เอาไป
What the fuck
เรียบร้อย อ้าวนี่เลยจูนี่เล
เอ้ย
ย ได้เปล่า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 
เอ้ยหัวหัวหัว อ่า
โอเคโอเคโอเค ยังใช้ได้
เดี๋ยวผมเปิดแบงค์อ่ะผมลืมเปิด
โอ้อันนี้ไปไหนก็ได้อะบอกเลยเต็มสนามไปหมดแล้วอะทอยได้อะไรก็ได้อะหมอบด้วยแล้วก็จบเทิร์นเลย
เออยังไงผมก็ยิงได้ไอ้ตรงกลางเป็นแบบจาหรือเปล่า
ไม่ใช่จ้าไม่ใช่จ้านี่หลอนจาอีกแล้วเนี่ยเป็นหลอนจาจากจันหมีนะ <laughs> หลอนอะไรขนาดนั้น ไม่มีอะไร <laughs> แล้วได้หนึ่งไงอ้าวเอ้ยไม่นะ โอ้
แย่แล้วอ่ะ
สถานการณ์ค่อนข้างย่ำแย่แล้วจู
เดี๋ยวผม couple of eight เลยผมใช้บ้าง
เอ้ยจูจะเอามาตั้งโจมตีไหม <laughs> จูจะเอามาตั้งโจมตีไหมเนี่ย
ใช่เอามาตั้งโจมตีอ่า
แล้วได้จั่วไง
อ้าวจะได้สนามตัวเอง
โอ้ยเกือบไปเกือบไป เกือบไป
สนามผมเต็มว่ะ
เริ่มปาดเหงื่อใช้ได้นะแต่สนามจูเต็มนะตอนนี้โอ้แล้วมีมิดจัดด้วย
อันนี้ว่ะเราแบบมาวัดกันเลยดีกว่ามา เราแบบตีเลย
อย่าบอกนะมีบัฟพลัง
ไม่มีอะแต่ว่าถ้าจูตีพลาดจูแพ้ใช่ปะงั้นเรามาทอยเหรียญนี้ดีกว่า
ใช่ เอามาเอาตั้งแต่ต้นเลย <laughs> แย่แล้
อ่า มาเลย
วแย่แล้วใครได้ก้อยคนนั้นแพ้ใช่ป่ะเนี่ยเสีย 2,000แล้วโจได้หัวไง
อ่าหัว
เรียบร้อยแล้วผมอ่ะ
Surprise, motherfucker.
แล้วผมได้ก้อยอ่ะ โอ้ย
เรียบร้อย
อะไรครับเนี่ย
เนี่ยรสชาติของการจั่วได้ก้อย
รู้สึกว่าสูสี สูสีแต่มาพลาดกันอะไรอย่างนี้ได้ยังไงกันนะ
เอ้ยแล้วก็แบบถือว่าแบบอันนี้ไงเสมอกันอีกสักตาหรือเปล่าตานี้แบบวัดกันเลย
ได้ดิได้ดิ โอ้ย จะเป็นลมเฮ้ยทุกคนช่วยด้วยผมแพ้ด้วยอะไรแปลกๆอีกแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เนื่องจากคลิปสั้นไปเราก็เลยมีตา2เป็นตาพิเศษนะครับซึ่งแมตช์นี้เนี่ยเราจะใช้ normal monster นะครับที่มีพลังโจมตีซ้ำกันได้แค่มากสุดแค่3ตัวนะอย่างเช่น 2,000 ถ้ามี 2,000 ในเด็กแล้วก็ซ้ำกันได้แค่3ตัวประมาณนี้นะครับผมและที่เหลือก็เป็นเวทสวมใส่นะครับที่เราใช้ได้แล้วการ์ดที่เราใช้ได้จะเป็นระดับ N กับ R เท่านั้นเช่นกันนะครับในตา2นี้นะครับจูบอกว่าคลิปมันสั้นไปไงพอดีมันมีคนดวงขี้โม้เกินไปไง แล้วเราก็ได้ deck ออกมาเป็น deck นี้นะครับสุดยอดแห่งความบ้ากามผมบอกเลย deck นี้ผมไม่คิดอะไรมากแล้วใส่แต่ deck แบบใส่แต่การ์ดแบบเสริมพลังโจมตีแล้วก็เน้นแบบพลังโจมตีให้ได้มากที่สุดอะทุกตัวเนี่ย 1,850 ผมก็เอาอะ ace card ของเรานะครับ Shiny Black Sea นะครับ Rider Kick เราใส่ขวานเพิ่มพลังโจมตี 1,000 Mega Morph ที่พลัง original จะคูณ 2 นะครับถ้า life น้อยกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วผมแอบใส่ใบนี้มาด้วยหมกมาไว้นะครับ Mask of Accursed นะครับเมื่อสวมใส่ให้กับมอนอีกฝ่ายแล้วเนี่ยมอนอีกฝ่ายจะโจมตีไม่ได้แล้วก็ทุกๆ Standby Phase ของเราเขาก็จะลด life point 500 นะครับเป็นการ์ดคนดีที่ผมแอบหมกมา <laughs> แล้วก็ Power Mate นะครับเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน 500 ตามเวทกับดักที่เรา control อยู่นะครับประมาณนี้แล้วก็ไอใบนี้ก็น่าจะเป็นใบที่น่าใช้การได้อีกใบนะครับ Miss Body นะครับใบนี้ทำให้ monster ไม่โดนทำลายจากการต่อสู้ใบสุดท้ายเนี่ยผมเรียนรู้มาจาก deck ของ Adventurer Token นะครับถ้าสวมใส่ให้กับ Normal Monster นะครับสามารถ target การ์ด1ใบของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ดีดกลับขึ้นมือไปได้ครับผมว่าใบนี้ก็ น่าสนใจใช้ได้ครับผมก็เลยใส่มาประมาณนี้ส่วน Exceed ก็คือใส่มาเฉยๆครับ <laughs> ไม่น่าได้ใช้ครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันกับแมตช์พิเศษนะครับผมไป
โอเคมาทุกคนเมื่อกี้แบบว่าเราแบบสู้กับกล้วยไปแล้วไงแต่ว่ามันจบไปเกลียเราก็เลยเป็นแมตช์พิเศษนะทุกคน
ใช่แมตช์พิเศษที่กับ deck พิเศษด้วยขอเปลี่ยน deck ก่อน
ใช่
<laughs> งั้นก็ไปเลย
บอกเลยว่าแบบวัดกันแบบไม่นานหรอก5 ทีก็จบแล้ว
นี่คือถ้าโอ้โหเอาเริ่มก่อนไหม
อ่าแต่โอเคหรอ
<laughs> เอาเลยเอาเลยให้ <laughs> นี่คือถ้าจูไม่ limit ว่าต้องซ้ำกันได้ไม่เกิน3ตัวนี่ทั้ง deck นี่คือผมมีแต่ตัวพลัง 2,000 แล้วนะเมื่อกี้ <laughs> หยิบมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้บ้าบ้าพลังเกิน
ผมว่าพลังสุดๆโอ้โหแล้วไม่มีการสวมใส่เลย
อืมอันนี้ว่ะแบบให้กล้วยเปิดการให้กล้วยไปก่อน
แย่แล้ว เฮ้ยใช่เหรอเปิดก่อนได้ปูดปะเนี่ยจังหวะนี้ draw เลย
จะบอกเลยว่าแบบกล้วยแบบเจ็บแน่นอนเจ็บมาก
ใช่เหรอไม่ได้ใส่กับดัก
ใช
วงแหวน่ทำลายมานะอันนี้คือไม่ไหวนะอันนี้ไม่เอานะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอโอเคเดี๋ยวเปิดก่อนก็ได้การ์ดนี่คือเลือกเล่นไม่ถูกเลย <laughs> เลือกเล่นไม่ถูกเลยจริงๆเนี่ยตอนนี้แหละ
อยากตั้งกัน safe เปล่าหรือว่าอยากตีเลย
เอ้ยผมต่อยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงจังหวะนี้เอานี่เลยผมเปิดด้วยตัวใหญ่เลยนี่มา2,000งงไปก่อนเลย
อ่า 2,000เลยเหรอ
Shiny Black Sea แล้วผมก็สวมการ์ดสวมใส่เลย
เอ้ยเพิ่มพลัง1,000
เพิ่มอีก 1,000 นี่ ได้เวลาแล้ว 3,000 เปิดก่อนได้ปูดนี่เลย 3,000 แล้วก็จบ turn เลยไง
อ่าได้เลยบอกเลยว่าแบบกล้วยคาดไม่ถึงแน่นอน
ใช่เหรอ <laughs> การไปถึงกว่านี้ด้วยเหรอไหนมาดูดิ
เออนี่โดเบิลไนท์นี่ แล้วก็ใส่เวทสวมใส่
โอ้ยเอากันมาเพิ่มพลังโจมตีเหรอไปเนี้ย
ใช่แล้ว
3,600โอ้โห
เดี๋ยวก็ตบตีเลย
โอ้โห เรียบร้อย
เป็นไงผมบอกเลย3,600มันตัวใหญ่มาก
ผมไม่ต้องเสียหรอกนะ 1,000 ตาหน้าโอเคไม่เป็นไร
ตีแต่เสีย monster นะ
ไม่มีการเล่นแล้วว่ะจูไม่เป็นไรไอใบนั้นก็ขอมันยืนอยู่เฉยๆกันเอา Mask of a Curse ไป
เอ้ยห้ามตีเหรอบ้า
ห้ามตีแล้วลดไลท์500ไง
โอ้โหร้ายกาจ
หมอบ <laughs> แล้วก็จบ <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้ว
โอ้ เขาร้ายกาจมากเลยทุกคนเขาจะเบิร์นแล้วพอแล้วอ่ะ
ผมไม่กัน2,100เลยนะตัวนั้นอ่ะ
อ้าวการ 2,100 นะผมเพิ่มอีก1,000 ละกัน
<laughs> กัน 2,100เลยนะ โอ้ ยทำไมโอ้ my god
อ้าวว่าดี 2,100แล้ว2,100
แย่ แย่แล้วกัน 2,100
อ่า
แย่แล้ววะกัน2,100หลอกๆวะ
เอาไงคุณกล้วยคุณจะมีแบบว่าหน้ากากกับปูสองใบเหรอ
ผมมีใบเดียว
เจอละ
<laughs> จอเลยเอ้ย เสียไป500ก่อนไปเสียไป500ก่อน
เอ้ยคุณจะยื้อ10เธอเลยเหรอ
เฮ้ยมันจบแล้วเหรอยังดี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 ใจเย็นใจเย็น ผมกำลังคำนวณอยู่ แอคแท็กผมมันไม่พอว่ะจู
อ่าใส่ไปสมใส่น้อยไปเปล่า
<laughs> ผมคงต้อง หมอไปก่อน <laughs> จบเจน
เอ้ยเขาเซตอีกแล้วอ่ะ
แอคแท็กไม่พอจู อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่ผม
เดี๋ยวตีเลยผมบูลลี่เลย
โอ้เรียบร้อย
นี่แน่
อย่างน้อยก็ปลอดภัยนะโลกก็ยังปลอดภัยอยู่ <laughs> เดี๋ยวมีนะเอฟเฟกต์ไม่โดนทำลายจากการต่อสู้ <laughs> หรือว่ากูใส่มอนมากไปจริงวะ <laughs> หรือว่ากูใส่มอนมากไปจริงวะแย่แล้ววะ
จริงมันเยอะไป
<laughs> หนึ่งใบแล้วจบ turn
โอ้จบแล้วโอ้จบแล้วอย่างนี้จบเลย
<laughs> เอาอะไรไม่ได้แล้วโอ้จริงเหรอจบเลยอ่ะมันสั้นไปเปล่า
เออ เอาผมเคาะเลย
โอ้ โอเค โอเค โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นนะไว้ต้องใจเย็นนะ จั่วเลยเฮ้ย มาแล้วแบบจู
อะไรมา
พลังไง พลังมันมาแล้วจู <laughs> ได้เวลาแล้ว
เอ้ย
ขอเชิญ Evil Swarm ลงมาตั้งโจมตีใช้การให้มันเสื่อมใส่ Power Maze
เอ้ย 1,900 เอ้ย power mate
นี่ Power Maze ไม่ได้มีแค่หนึ่งใบนะจู
เอ้ย เอ้ย
มีสองใบ
เฮ้ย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 เหิมเกินไปแล้ว
เรียบร้อย 4,900 ใหญ่มากๆได้เวลาแล้วจูตีเลยโบกอ่ะอุ้ยไม่เสีย
ว้า
โอ้ไม่เสียค่าเสียหายด้วย โอ้ไรกาด
ไม่เสียไม่เสียเอฟเฟกต์เวทสวมใส่
โอ้ไรกาดสุดๆโอเคจบ turn ก็ได้
แย่อ่ะผมว่าแบบคุณอันตรายเกินไปละ
แต่การบนมือคุณเยอะมากเลยนะจู
เออการ์ดผมเยอะมากแบบผมยังไม่ทำอะไรผมแบบ ผมมาผ่านเลย
<laughs> ตั้งรับไว้ก่อนแล้วโอเค ผมก็จะ burn life คุณไปเรื่อยๆนะ
เซตเซตก่อนเซตก่อน
เอ้ยได้จาปะเนี่ยจูได้จาปะเนี่ย
ไม่ได้จ้ามันไม่ใช่ monster ปกติ
โอเคโอเคอุ้ยจู ผมบอกเลยตานี้คือแบบผมเทพแล้วผมเก่งๆแล้วจริงๆ
เฮ้ยเขาได้ใจแล้วอ่ะ
คือแบบไม่มีอะไรทำร้ายผมได้ละขอเวทสวมใส่อีกใบนี่
เฮ้ยไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้
ไม่ตายอมตะไม่ตายนี่เป็นไงเป็นไงหวาดกลัวยังหวาดกลัวยังนี่ตัวเดียวยืนได้ทั้งเกมมาบอกเลยตีเลย
ยังก่อนยังก่อน
โป๊กก็ให้ อุ้ยน่าจะใส่ตีทะลุกันมาด้วยว่ะโอ้โหโถ่เอ้ย
โอ้โหอย่านะอย่านะ
พลาดแล้วว่ะ <laughs> พลาดแล้วว่ะลืมใส่ตีทะลุกันมาด้วยว่ะจูเสียดายว่ะ
แย่แล้วอ่ะแล้วแบบอู้ชิบหายละ ทำไงดีเนี่ย
<laughs> ปิดไม่ลงแล้ว
เออว่าตีเขาไม่เข้าด้วยว่ะแย่แล้วอ่ะ
โอ้ต้องตีเข้ามานะทำได้แค่ตีเข้ามาไม่งั้นจะโดน burn life point 500ไปเรื่อยๆนะ แบบสไตล์คนดี
เฮ้ยอะไรเขาเนี่ย
ไม่ตีด้วยไม่ตีด้วยเราปล่อยจูโดน burn ไปทีละ500แผลบๆนี่ เรียบร้อยเหลืออีกแค่5 ครั้งเท่านั้นจู
โอ้โหโคตรร้ายกาจ
ก็จะหมดละ จูก็จะหมดละ <laughs> เหลือแค่5 ครั้งเท่านั้น
อย่าเหิมเกริมมาก
ไอตาก่อนหน้านี้ที่แพ้ไปก็คือแบบได้ละได้ตานี้ช่วยละ
ยังก่อนยังก่อน
เอ้ยยังก่อนเอ้ยมีเซตการ์ดด้วยเหรอเว้ยสวมใส่เซตได้ด้วยเหรอ บ้าน่ะ
เซตไว้เพราะมือมันจะรู้แล้วตอนนี้
<laughs> โอเค เฮ้ยเอาไปอีก500
โอ้ยอยู่เลย
<laughs> จบ turn ด้วยไม่ทำอะไรยืนแบบยืนเท่ๆแล้วอ่ะ
เอ้ยเกินไปคนนี้เขาแบบเกินไป
อีกแค่4 ครั้งเท่านั้นอยู่4 turn แห่งความตาย final countdown อุ้ยหมอบไรอ่ะหมอบไรอ่ะหมอบไรอ่ะจะบอกว่ามีบูอายไม่มีหรอกรอเลยอุ้ย
แย่แล้วผมโดน burn ไม่หยุดเลย
เรียบร้อยโดนเผาโดนเผาแล้วยูโดนเผาแล้วไม่เอาไม่เล่นนี่เป็นไงสไตล์คนดี <laughs> จันหมีต้องภูมิใจในตัวผมอย่างแน่นอน
อ้าว จริงๆแล้วอ่ะ ผมก็แค่รอจังหวะที่คุณเผลอเท่านั้นแหละ
เฮ้ย
เออ
ทำอะไรได้
เมดพาวเวอร์
เฮ้ยมีเหมือนกันอ่ะเรียบร้อยตีไม่เข้านะ
ใช่เหมือนกันมา
โอ้ โห ยามาโอ้โห เฮ้ยผมยังมากกว่า50นะ ไม่มีทาง
แต่แบบคุณจะเหิมเกิมเกินไปหรือเปล่าตอนเนี้ย
แต่ผมไม่ตายนะผมไม่ตายด้วยนะผมไม่ตายนะ
เอ้ยไม่ตาย
โอ้
ไม่ตายไม่ตายได้เจ็บหนัก
แย่แล้วอ่ะ อ้า วอ้าวอ้าวแล้วไง อ้าวแล้วไงอ้าวโบ
นี่แน่
มันโอ้ยแต่
เราผมหวังว่าแบบคุณจะไม่เหลี่ยมตั้งกันใส่ผมใช่ไหม
โอ้ยผมไม่ตั้งการหรอกจูจริงๆผมไม่มีทางหรอกตั้งกันน่ะคนอ่อนแอดรอเลย
อ่าวัดพลังกันเนอะจังหวะนี้
เออวัดพลังกันเลย จริงจู ผมได้แล้วคีย์การ์ดของผมอีกหนึ่งใบอ่ะมันอยู่บนมือของผมนานแล้วผมแค่รอจังหวะเท่านั้นขอใช้การ์ดมันสวมใส่
เฮ้ยอะไร
ไรเดอร์ ใส่เลย
เฮ้ยมันคืออะไร
แล้วก็ใช้ความสามารถ target monster หนึ่งตัวบนสนามส่งกลับขึ้นมือได้ยังไงล่ะ
เฮ้ยบ้า ถามจริง
เอาเลยนะจู พอดีเจ็บมาเยอะนะก็เลยเขาเรียกว่ามีประสบการณ์จบเธอใส่หน้าด้วย
เอ้ยกะจะให้แบบโดน burn กันตุยเลยเหรอเกินไปเปล่า
แน่นอนสไตล์คนดีไงจู
เอ้ย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ จูทำอะไรอ่ะจูทำอะไร
มันได้แค่นี้แหละเออทำอะไรไม่ได้ละ แล้วผมจ่ายโชว์ผมจ่ายโชว์
<laughs> เอ้ยใจจูแล้วจูทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากสวดมนต์แล้วมันก็จะจบตานี้แหละจู <laughs> ดรอเลย
หมดมุกแล้วผมไม่รู้ว่ามีการ์ดโกงๆแบบนั้นด้วย
<laughs> จ่ายไลท์ไปอีก500เรียบร้อย
เฮ้ย โอ้เขาเหิมเกริมมากทุกคน
ผมบอกแล้วจูเด็กบ้ากามนี่คือผมถนัดมากเลยนะ
อะไรของดีอ่ะน้ำตาจะไหลแล้วคือแบบโดนห้ามตีอ่ะตีไม่ได้
<laughs> ผมซึมซับมาจากจันหมีเยอะเกินไปแล้วผมต้องอยู่ห่างกันสักพักแล้วจริงๆ
แย่แล้วอ่ะจะแบบไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยกลายเป็นจันหมีโนสองแล้ว
จันหมีโนสอง โอเคยังไงก็ขอบคุณจูเซียมากครับขอบคุณจูเซียมากที่มาเล่น2แมตช์ด้วยกันทางฝั่งนี้นะ
นะขอบคุณนะ
ใครอยากเห็น duel แบบไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์เป็นไอเดียกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายฮะ